สวัสดีครับ ผมอดีตทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมือง สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 920 อินทรีเหล็กกองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งที่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยนะครับ แม้แต่นายทหารบางท่านก็ยังไม่รู้เลยนะครับนายทหารท่านบางท่านในปัจจุบันเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยครับ แต่ผมจะมาเล่าให้ฟังในอดีตที่ผ่านมาครับว่า เรื่องนี้มันเป็นยังไง ผมใช้คำว่า แผนฆ่าที่อำมหิตกันแล้วกันครับแผนฆ่าที่อำมหิตนะฮะ อำมหิตแบบไหนนะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมก็ย้ายเข้าไปอยู่กองร้อย920แล้วนะครับอินทรีเหล็กนะครับ ย้ายเข้าไปอยู่แล้วก็ขึ้นยุทธการหลายยุทธการแล้วแหละนะ มีนายทหารท่านหนึ่งนะครับมีนายทหารท่านหนึ่ง ท่านยศจ่าสิบเอกนะครับ ผมจะไม่บอกว่าท่านมาจากเหล่าไหนถามว่าผมรู้ไหมรู้ครับ ท่านมาเป็นรองผมร้อยผมเองนะ แต่ละวันพอเคารพธงชาติเสร็จท่านก็ไม่ทำอะไรนะ ท่านไปหัดยิงปืนอยู่หลังกองร้อยผมนะมันตรงหลังกองร้อยผมมันจะเป็นป่ามันป่าสำปะหลังนะ ท่านจะพกปืนสองทีละสองกระบอกเป็นรองผู้บังคับกองร้อยผมเองนะ ท่านไปยิงหัดยิงปืนอ่ะทั้งสองกระบอกยิงปืนสั้นอ่ะยิงปืนกระบอกนี้เสร็จก็ยิงปืนกระบอกนี้ยิงอยู่ทุกวันอ่ะยิงอยู่เป็นเดือนอ่ะยิงหัดยิงอยู่นั่นน่ะหัดความแม่นยำพูดง่ายๆกันอ่ะ พวกเราก็ยังสงสัยแต่เราก็ไม่พูดอะไรนะเพราะว่าเราเป็นลูกน้องใช่ไหมฮะเขาเป็นรองผู้บังคับกองร้อยอ่ะผู้บังคับกองร้อยก็ไม่พูดอะไร เพราะเขาจะให้เกียรติกันนายทหารด้วยกันอ่ะแต่ตอนนั้นเป็นนายทหารชั้นประทวนนะเป็นยศจ่าสิบเอก ส่วนผบ.ร้อยผมก็เป็นทหารชั้นประทวนเหมือนกันยศจ่าสิบเอกนะ ส่วนนายสิบยุทธการอาจจะเป็นจ่าหรือนายสิบสื่อสารอาจจะเป็นจ่าก็ได้หรือจะเป็นสิบเอกสิบโทก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ตำแหน่งที่มันว่าง ท่านก็ไปหัดยิงทุกวันทุกวัน เราก็เอะใจเหมือนกันแต่เราก็ไม่พูดอะไรว่าทำไมท่านไปหัดยิงปืน หัดยิงปืน แต่ผมมารู้ที่หลังว่าเรื่องนี้เป็นการวางแผนฆ่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ คุณเคยได้ยินไหม นายทหารหนุ่มยังเติร์กกลุ่มยังเติร์กท่านเคยได้ยินไหมครับ กลุ่มนี้แหละครับ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะ ที่เคยมีการรัฐประหารเหมือนกันนะที่ได้ยินมานะกลุ่มทหารนายยังเติร์กกลุ่มทหารหนุ่มพูดง่ายๆงั้นนะ แล้วก็ส่งนายทหารคนนี้ทหารชั้นประทวนมาเพื่อจะฆ่าผู้บัญชาระดับสูงครับโดยฝังแอบแฝงตัวมาอยู่เป็นรองผู้บังคับกองร้อยของผมนะ คือมันจะมีนายทหารระดับสูงระดับผบ.ทบ.ผบ.สูงสุดไปเยี่ยมที่ค่ายปักธงชัย พอมองออกไหมครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อว่าผบ.ทบ.ท่านนั้นเป็นใครผบ.สูงคือท่านควบทั้งสองตำแหน่งครับ เป็นผู้บัญชาการทหารบกและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วย แต่มีนายทหารหนุ่มกลุ่มยังเติร์กเนี่ยวางแผนจะฆ่าท่าน เอางี้ก็แล้วกัน ผมชื่อให้ย่อของท่านนะคือออ่างหน้าชื่อท่านคือออ่างออกหน้านะออ่างนะท่านเป็นท่าน ผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้นนะ และเป็นผู้บัญชาการทหารบกด้วย นายทหารระดับสูงที่จะมาเยี่ยมค่ายปักธงชัยก็จะมาเยี่ยมที่ส่วนการฝึกและศึกษาช่วงนั้น พันเอก สุพจน์โชติบุตรท่านเป็นหัวหน้าส่วนการฝึกและศึกษาอยู่เวลาไปเข้าแถวมันจะเป็น ธงชาตินะฮะมันจะมีธงชาติอยู่ ทหารต่างๆทหารตามกองร้อยต่างๆก็จะมารอต้อนรับครับ ยืนแถวหน้าหน้าแถวตอนเรียงสี่เป็นแถวเป็นตับไปนะครับแล้วก็ทหารทุกนายจะต้อง พกปืนนะฮะอย่างพวกผมก็ถือปืนอากาแล้วก็แมกกาซีนเต็มหน้าอก ในลูกปืนเนี่ยในแมกกาซีนก็จะมี30นัด เต็มแมกกาซีนเลยแต่ห้ามขึ้นรังเพลิงอย่างเดียว ไม่มีหน่วยอื่นนะฮะหน่วยค่ายปักธงชัยผมจะบอกให้นะ เวลาผู้บังคับบัญชาระดับสูงไปเยี่ยมหน่วยต่างๆเขาจะ บางทีเขาจะไม่ติดแมกกาซีนเลยเขาจะไม่ใส่แมกกาซีนหรือถ้าไม่มีแมกกาซีนก็จะไม่มีลูก คือต่างจากค่ายปักธงชัยครับต่างกันมากเลยนะ นี่คือหน่วยรบพิเศษของค่ายปักธงชัยเนี่ยคือหน่วยนี้แหละหน่วยเดียวในประเทศไทยเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาระดับอะไรมาเยี่ยมถ้าเราไปต้อนรับเนี่ย แพ็กกระสุนเราจะเต็มหน้าอกเลยแล้วก็จะมีลูกปืนเต็มแม็กเลย แล้วแมกกาซีนที่เราเสียบปืนอยู่เนี่ย เสียบปืนอากาอยู่เนี่ยแมกกาซีนเต็มหมด แล้วแต่ใครจะบรรจุเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะบรรจุ28 29นัดนะฮะจะไม่เต็ม30เพราะเวลาเรากระชากคันลังเวลาเรายิงปืนเนี่ยลูกปืนจะได้ไหลง่ายแต่ผมไม่สนผมใส่ไป31นัดเลย <laughs> ผมไม่เหมือนใครอ่ะ คือมัน30นัดในแม็กนะผมจะกระชากลังเพลิงเนี่ยผมยัดเข้าไปอีกลูกหนึ่งผมก็ทบเข้าไปนะแล้วปิดเซฟนะผมเป็นคนลักษณะนั้นนะครับ เป็นลักษณะนั้นผมจะใส่แม่ง31นัดเลยเขาก็บอกนะถ้าใส่มากเกินไปมันจะไม่ดีบางคนก็28 29นัด27นัดประมาณนี้นะ มันจะ สปริงมันจะได้ทำงานให้ง่ายขึ้นไงแต่ผมเนี่ย30นัดแล้วก็นัดที่31ผมกระชากลังเพลิงยัดลูกเข้าไปอีกตบเข้าไปอีก <laughs> นิสัยผมเป็นอย่างนั้นนะ แล้วทหารเนี่ยเป็นสิบสิบกองร้อยจะต้องมาเข้าแถวนะมาเข้าแถว ตอนเรียงสี่พูดง่ายแล้วก็จะมีผบ.ร้อยจะยืนอยู่ข้างหน้า พอสังเกตออกไหมฮะผบ.ร้อยจะยืนข้างหน้าพก11 มม.นะ ส่วนนายทหารรองผบ.ร้อยก็จะยืนถัดลงมาผบ.ร้อยนะแล้วก็จะมีนายสิบสื่อสารยุทธการเรียงนายสิบรองผบ.ร้อยแล้วก็นายสิบยุทธการนายสิบสื่อสารจะเรียงกัน3คนส่วนผบ.ร้อยจะอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็จะ แล้วกองร้อยต่างๆ ก็จะ ยืนรอรับต้อนรับผู้บัญชาการนะผู้บัญชาการนะเวลาผู้บัญชาการมาเยี่ยม ที่ค่ายท่านก็มาที่ส่วนการฝึกศึกษาเนี่ย เป็นการวางแผนฆ่าที่แบบ ยังไงล่ะ ใช้คำว่าอำมหิตก็ได้นะครับ แต่ว่าแผนนั้นไม่สำเร็จนะครับไม่แผนนั้นไม่มีใครกล้าเปิดเผยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยเองนะครับ ดูหน้าผมไว้นะครับ ผมจะกล้าเปิดเผยนะครับแต่ผมไม่เอ่ยชื่อท่านนะว่าท่านเป็นใคร และกลุ่มยังเติร์กกลุ่มนั้นเป็นใครท่านไปสืบหาเอาเองแล้วกันนะกลุ่มยังเติร์กนะ แล้วผบทบผบทบช่วงนั้นก็คือออ่างนะออ่าง เป็นทั้งผบทบเป็นผบสูงสุดด้วยนะจะมาเยี่ยมที่ค่ายปัก กำหนดเวลาวอนะท่านจะมานะอีกประมาณ2 วันท่านจะมาเยี่ยมที่ค่ายปัก แล้วรองผบร้อยของผมท่านเนี้ยท่านก็ไปฝึกยิงปืนทุกวันเลยนะฝึกความแม่นยำเพราะระยะห่างจาก ผู้บัญชาระดับสูงสุดท่านจะมายืนอยู่ตรงหน้าเสาธงระยะประมาณไม่เกิน10 เมตร แล้วก็จะเป็นทหารก็จะเข้าแถวกันเรียงเรียงเป็นแถวนะกองร้อยใครกองร้อยมันนะผบร้อยยืนหน้า ต่อมาก็เป็นรองผบร้อยนายสิบยุทธการนายสิบสื่อสาร แล้วกองร้อยของผมเนี่ย ไปนับดูแล้วว่าอยู่ตรงเป๊ะกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงพอดีเลยนะ อยู่ตรงเป๊ะเลย แล้ว รองผบร้อยคนผมคนนี้ที่แกหัดฝึกยิงปืนทุกวันเนี่ย กลุ่มยังเติร์กส่งมาเพื่อจะฆ่า นายทหารระดับสูงท่านนี้นะ ส่วนเขามีความขัดแย้งกันยังไง อันนี้ผมไม่รู้ ถึงผมรู้ผมก็ไม่พูดนะครับ เพราะผมเป็นทหารระดับชั้นล่างสุดเลยนะ แต่มันเกิดกับกองร้อยผมไงครับ ผมถึงกล้ามาพูดนะ ก่อนกำหนดเวลาท่านที่ท่านจะมาเยี่ยม รู้สึกจะประมาณ2 วันหรือวันหนึ่งเนี่ย ผมไม่แน่ใจ เต็มที่ไม่เกิน2 วันครับ ก็มีสารวัตรทหารพรานนะสารวัตรทหารพราน คือสารวัตรทหารพรานมาจากไหน ก็มาจากรุ่นผมเนี่ยนะครับ รุ่นผมเนี่ยตอนที่ผมฝึกอยู่ที่ผมเคยกล่าวไว้ว่า ช่วงที่ผมฝึกอยู่เนี่ย มันประมาณฝึกได้10 วัน ก็มีกำลังพลประมาณ30 นายเอามาฝากฝึกนะมาฝากฝึก มาฝากพวกเราฝึกบอกว่าพวกนี้จะเป็นสหทพ สมัยก่อนสารทหารพรานเนี่ยมันยังไม่มีไงครับ มันยังไม่มีครับมันยังไม่มี แล้วก็เลย ผู้บังคับ ค่ายปักธงชัยหรือพันเอกวันชัยอัมพุนันท์ท่านก็เลยมีความคิดว่าน่าจะตั้งสารวัตรทหารพรานขึ้นมา เพื่อจะดูแล ทหารอีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราปล่อยพวกนี้ไปพักไง ปล่อยทหารไปพักเนี่ยมันก็จะไปกินเหล้าเมายาอยู่ที่บขสเก่าโคราช บางครั้งมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งบางทีมันก็ต่อยกันเองมั่งต่อยกับคนอื่นมั่งบางทีก็ต่อยกับตำรวจมั่งประมาณเนี้ย แล้วมาบางคนก็อาจจะเอาระเบิดหลงเหลือไปประมาณเนี้ยปืนซุ่งปืนสั้นอะไรประมาณเนี้ยเราไปยิงกันเนี่ยจะต้องเอาสหพวกนี้ไปคุม เวลาปล่อยสมมุติว่าปล่อยพักไปพักเดือนหนึ่งเวลากลับมาปุ๊บสหพวกนี้ก็จะต้องไปคุมอยู่ที่บขสนะเขาจะคัดแต่ตัวใหญ่พูดง่ายไปเป็นสหเพื่อจะควบคุมไอ้พวกเนี้ยพวกที่เราเมายาทหารเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะผมว่านะ มันเมื่อทหารขึ้นรบกลับมาเขาก็ต้องดื่มเหล้าเมายานะมันเป็นเรื่องธรรมดานะ เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่ว่าแต่ทหารใครก็เขาก็ดื่มกันทั้งนั้นแหละเหล้า ยาปลาปิ้งนะแต่ทหารเนี่ยมันจะดื่มหนักหน่อยมันมีคำกล่าวคำหนึ่งว่า เป็นเมียทหารนับขวด เป็นเมียตำรวจนับแบงค์อันนี้ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ <laughs> อันไปสืบหาเอากันเอาเองนะฮะว่าใครจะนับขวดนับแบงค์อะไรผมไม่รู้แต่ที่ผมเห็นทหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนับขวดเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นับขวดมาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเอาไปขายก็คงได้หลายตังค์นะขวดเหล้านะ ก็สหรุ่นแรกก็รุ่นผมเนี่ยผมก็เกือบได้ไปเป็นสหเขานะเพราะว่า เขาให้เขียนเขาจะรับตั้งแต่พวกจบม.ปลายนะไม่ใช่ม.3 ขึ้นไปนะม.3 สมัยก่อนเป็นม.3 นะม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 มันจะไม่ยังไม่มีม.รุ่นผมนะเขาจะรับแต่พวกนี้ ทีนี้เขาก็ให้เขียนชื่อ ตัวพอฝึกเสร็จปุ๊บเขาไม่สนใจพวก30คนนี้แล้วเขาถามว่าใครจบม.3 มามั่งม.ปลายมามั่งเขาคัดออกมาเขาให้เขียนชื่อแข่งกันเขียนชื่อเรานี่แหละ ผมก็เขียนชื่อว่าบัณฑิตคำศรีเมืองยื่นให้เขาม้วนๆให้เขาเขาก็มาดูเขาก็เรียกชื่อผมเลยเขาเห็นว่าผมตัวหนังสือสวยพูดง่ายแต่จริงมันก็ไม่สวยหายอะไรหรอก <laughs> ไม่ได้สวยอะไรหรอกแต่มันดูเรียบร้อยดีหน่อยแค่นั้นเองเขาก็เรียกผมไปพอเขาเห็นตัวผมปุ๊บ พวกจ่าพวกนายสิบพวกนายร้อยเขาไล่ผมหนีเลยบอกเฮ้ยสหมันตัวใหญ่ดีวะมึงจะไปคุมไอ้พวกนักเลงได้ไงมันลงมาจากป่าจากเขาน่ะ มันลงจากรบมาเนี่ยมึงไปล็อกคอมันได้ยังไงไปเขาไล่ผมเขาแถวผมก็ไม่ได้เป็นสหเขาจะคัดพวกตัวใหญ่ๆนะพวกตัว ตั้งแต่170 180อะไรประมาณนี้ตัวใหญ่ร่างใหญ่กำยำล่ำสันน่ะเพื่อจะไปปราบไอ้พวกนี้พวกขี้เมาพวก ลงมาจากรบลงมาจากรบลงมาจากยุทธการต่างๆนี่นะ เนี่ย ก็สหรุ่นแรกนี่แหละรุ่นที่ฝึกกับผมนี่นะฮะ เขาก็นำกำลังไปที่น่าจะเป็นที่กองร้อยผมแล้วก็ไปเชิญตัวผู้บังคับกองร้อยผมไปก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้นก่อนแสดงว่าสายข่าวเขาสืบมาแล้วว่า รองผบ.ร้อยผมนี่แฝงตัวเข้ามาเพื่อจะ ฆ่าผู้บัญชาระดับสูงพูดง่ายงั้นน่ะแฝงตัวเข้ามานะแฝงตัวเข้ามาแต่ว่าข่าวมันรั่วก่อนครับเกิดข่าวรั่วก่อน ถ้าตอนนั้นข่าวไม่รั่วนะเหตุการณ์จะเป็นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมืองไทยจะอลเวงกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ กองทัพบกจะอลเวงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะผู้บัญชาระดับสูงระดับผบ.ทบ.เลยนะ ระดับผบ.ทบ.ระดับผบ.สูงสุด ถูกวางแผนฆ่าโดยกลุ่มทหารจังเติร์กนะครับ แล้วก็เป็นรองผบ.ร้อยผมเองด้วย ที่แฝงตัวเข้ามา จะฆ่าผู้บัญชาระดับสูงนะเพราะว่าแกยืนอยู่แถวหน้าไงระยะ10 เมตรแกยิงไม่พลาดแน่เพราะแก แกมาเป็นรองผบ.ร้อยผมแก หัดยิงปืนทุกวันอ่ะยิงปืนสั้นยิงทีละ2กระบอกอ่ะ ยิงหมดนี้ใส่แมกกาซีนแม็กใหม่ยิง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 วันหนึ่งแกยิงอยู่เป็น30 นาทียิงปืนไม่รู้แกเอาลูกปืนมาจากไหนผมก็งงกันนะ ลูกแกซื้อมาจากไหนเหมือนกันนะยิงหัดยิงทุกวันซ้อมปืนทุกวันทุกวันเลยซ้อมอยู่เป็นเดือนน่ะซ้อมความแม่นยำอ่ะเพื่อจะยิงได้ไม่พลาดเหมือนกันน่ะนั่นน่ะ พอตอนเย็นวันนั้นมาก็สหมาคุมตัวแกไปเอาแกไปขังไว้มันจะมีเขาเรียกว่าที่คุมขังของทหารพวกเกเรพวกอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีกรงเหล็กขังเหมือน มีกรงเหล็ก เขาก็จะเอาเปเข้าไปผูกข้างในให้แกนอนเล่นน่ะข้างในแล้วก็จะล็อกกุญแจไว้แล้วก็น้ำดื่มอะไรกับข้าวป้าเขาจะหาให้ พวกเราก็สงสัยตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกว่าทำไมไอ้พวกสหมาจับรองผบ.ร้อยผมไป แกมีความผิดอะไรเหรอถึงว่าต้องถึงใช้กำลังสหมาจับแบบนี้ ที่แรกเราไม่รู้เรื่องพูดง่ายก่อนที่แรกเราไม่รู้เรื่องเลย เราก็ชวนกันเลย12 นายไปขอเบิกปืน คือจะไปช่วยรองผบ.ร้อยออกมาพูดง่าย ไปขอเบิกปืนกับจ่ากองร้อยจ่ากองร้อยก็เอาด้วยพูดง่ายอ่ะเพราะจ่ากองร้อยก็แกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะ อยู่ๆสหมาเชิญตัวแกไปแล้วเอาแกไปขัง ในคุกในตาราง มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมไม่ให้เกียรติกันพวกเราก็คิดนะทำไมไม่เกียรติกันแล้วก็เบิกปืนเลยจะไปช่วยคือจะไปพังประตู ให้ช่วยเหลือแกออกมาเพื่อง่ายกันนะ พอดีผบ.ร้อยเดินมาเจอพอดีผบ.ร้อยบอกเอ้ยพวกมึงจะทำอะไรกันบอกจะไปเอารองผบ.ร้อยออกจากห้องขังครับท่านเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับมึงรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ฮะพวกมึงบ้ากันหรือไงเนี่ยวะเดี๋ยวกูก็เจอไปด้วยหรอกผบ.ร้อยบอกนะเดี๋ยวกูก็เจอไปด้วยหรอกเรื่องแบบนี้ กูพูดไม่ได้แต่พวกมึง แล้วก็จากของร้อยทำไมให้มันเบิกปืนบอก ผมก็จะไปด้วยบอกโอ้โหเท่านั้นแหละแต่ผู้กองแกเกรงใจจากกองร้อยนะเกรงใจมากเลยพี่สมรเหิมฉลาดแกเกรงใจมากเลยแกบอก ไม่ได้นะจ่าว่ะ เอาปืนคืนหมดแล้วก็เรื่องนี้ให้เก็บเป็นความลับไว้เงียบไว้ นี่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็สั่งการมานะเนี่ยเขาถึงมาเลยจับรองผบ.ร้อยเรา ส่วนจะเรื่องอะไรอะผู้กองพูดไม่ได้หรอกนะ เอาปืนเข้าคลังให้หมดแล้วก็เรื่องนี้เก็บไว้ อย่าเอามาคิดแบบนี้อีกนะอย่ามาทำแบบนี้อีกมันจะเสียหายทั้งกองร้อยแล้วผู้กองก็จะโดนด้วยเข้าใจไหมวะ เก็บปืนให้หมด แกก็บอกนะเก็บปืนให้หมดพอมารู้ทีหลังนี่แหละผมมารู้ทีหลังว่าเป็นการวางแผนสังหาร ฆ่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงพูดง่ายๆนะแต่แผนนั้นไม่สำเร็จนะแผนนั้นโดยกลุ่มทหารยังเติร์กนะแล้วเขาก็ตามไปจับ ที่สระแก้วที่อรัญญประเทศอีกตามไปจับกลุ่มยังเติร์กอ่ะ เพราะว่าทางนี้ก็ให้เขาอาจจะไปสอบสวนอะไรก็แล้วแต่ว่ามีใครร่วมขบวนการมั่งอะไรประมาณนี้นะสอบสวน รองผบ.ร้อยผมเนี่ยสอบไปสอบมาท่านก็คงจะบอก ปีปากพูดนะว่าเรื่องราวเป็นไงไงท่านก็เลยมีการส่งกำลังไปจับ นายทหารที่รู้สึกจะเป็นสระแก้วรู้สึกที่เป็นอรัญญประเทศน่ะจับได้อีกหลายหลายนายเหมือนกันกลุ่มยังเติร์กนี่เนี่ยกลุ่มยังเติร์กจับมานะครับ เรื่องราวต่อไปจะเป็นไงอันนั้นผมไม่รู้นะแต่เรื่องนี้ก็การวางแผนนั้นก็ไม่ ประสบผลสำเร็จพูดง่าย ซึ่งเราก็ไม่รู้อิโนอิเนอะไรนะ มารู้ที่หลังว่ามันเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เองนะก็เกือบซวยเหมือนกันพวกผมก็เกือบซวยเหมือนกันถ้าเกิดไปช่วยรองผบ.ร้อยผมในวันนั้นนะก็คงจะโดนกันระนาวหมดอ่ะพูดง่ายๆเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเพียงแต่เห็นใจรองผบ.ร้อยผมฉะนั้นเองว่าสอมาจับท่านไปได้ไงไม่ทำไมไม่ให้เกียรติกันทำไมถึงมาคุมกันไปแบบนี้ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่กันเมื่ออันนี้เรื่องนานมาแล้วนะเรื่องนานมาแล้วแหละนะก็อยากไม่มีใครมาเปิดเผยหรอกครับ ไปดูใน YouTube ได้เลยไม่เรื่องนี้ไม่มีใครมาเปิดเผยหรอกมีผมคนเดียวที่กล้ามาเปิดเผยแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง นะที่ผมประสบพบเจอมา จึงมาเปิดเผยท่านฟัง ว่าเรื่องราวในกองทัพ บางครั้งมันก็มีความขัดแย้งกันมั่งนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันได้ดีนะครับเพราะทหารทุกนาย เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันของตัวเอง มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ มีความจงรักภักดีต่อพี่น้องประชาชน ทุกท่านที่เป็นคนไทยไม่ว่าท่านจะเป็นคน ชาติไหนเชื้อชาติไหนนะศาสนาใดนะ เป็นคนเผ่าไหนไม่มาอยู่ในแผ่นดินไทยแล้ว ท่านก็คือคนไทยอย่าไปเลือกว่าอีสานนะไม่ใช่คนไทยภาคเหนือไม่ใช่คนไทยนะ ภาคใต้ไม่ใช่คนไทยนะไม่ใช่ครับในเมื่อท่านเกิดอยู่ใต้ร่ม โพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทยเกิดในใต้ธงแผ่นดินไทยนะ เกิดในแผ่นดินไทย ท่านจะมาจากไหนก็แล้วแต่ ท่านคือคนไทย จำไว้นะอย่าแบ่งแยก ท่านคือคนไทยทุกๆคนครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ